คอนเทนต์เพื่อสุขภาพวันนี้
เราจะมาทำ challenge น้ำผัก vs ผลไม้
โอ้
ผักเป็นบรอกโคลี
บรอกโคลี มีแตงมีพริก
แตงกวา นี่นะคะทุกคนเป็นพริกด้วยแล้วก็มีอะไรนะแครอท
มีแครอทมะนาว
และผลไม้นะคะจะมีเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แอปเปิ้ลอะโวคาโด องุ่นเขียว
และเราก็จะมีฉลากเพื่อสุ่มจับกันวันนี้นะครับเราจะเอาทั้งหมดนี้มาปั่นเพื่อ
ใช่ค่ะทุกคน
อะไรเพื่อจะทำเป็นน้ำผลไม้ผักใช่ไหมผักผลไม้
ใช่ค่ะทุกคน ใช่ค่ะทุกคน
และซึ่งเครื่องนี้ก็คือเครื่องแยกกากก็คือไม่ต้องกลัวเลย
วันนี้พอแล้ว เรานะคะทุกคนจะมาจับคนละ5อย่างเองค่ะทุกคนคือถ้าเกิดใครที่โชคดีเนี่ยโชคดีเนาะอาจจะได้ผลไม้ไปเลย
หุย โชคดี แต่ว่าถ้าเกิดเรากินหมดนี้ได้เราก็เก่งเพื่ออะไรสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดูกล้ามฟิล์มนี่
กินแล้วก็ยกบ้านได้เลยโอ้โห
กล้ามฟิล์ม นี่คือจากเมื่อก่อน เท่านี้ตอนนี้เป็นเท่านี้แล้วอุ้ย CG หน่อย
มาค่ะทุกคนมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม challenge กันเลยดีกว่า
มาใครจับก่อนยิงจบยิงชนะเริ่มก่อน
อยากใครจะเริ่มก่อนยัง
อย่ายิงอย่ายิงจบ ได้เหรอ
ได้
ไม่รู้
อะไรก็ได้ที่ไม่ได้ผักอ่ะ
เราจะผลัดกันจับเลยนะ มาไม่จับนะ
เอาไป
มาเปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน
เอาหนึ่งหนึ่งสอง
หุ้ย เรื่องอะไร
เฮ้ยหนึ่งสองสามอะโวคาโด
สตรอเบอรี่ การชอบกินสตรอเบอรี่หรือเปล่า
เฮ้ย แต่อะโวคาโดนี่น่าจะ อะโวคาโดได้ไหมได้อยู่เนาะได้
ได้มันได้อยู่แล้วกันจะหยิบสตรอเบอรี่มาก่อนนะทุกคน
อ๋อ อะโวคาโดสองลูกเลยเหรอสองลูกเลยแล้วกันนะคะทุกคน
โอเคต่อไปพิมพ์หยิบก่อนพิมพ์หยิบแล้ว
เอาดิ โอเคก็หยิบบ้าง
อุ้ยไม่ขอพริกนะอยากกินน้ำแบบว่าไม่เผ็ดอ่ะ
อยากได้
พร้อมหนึ่ง สอง
เศร้า
มะนาว หุยพี่อาจจะเป็นออกแนวสายเปรี้ยวๆก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามีสตรอเบอรี่แล้วก็มีมะนาวนะอันนี้บอกเลยนะแยกมาจากแม่นาคเลยนะทุกคนโหน่ากลัวจัด อะไร แกเต้นพริกเหรอ โหเรียบร้อย
เราไม่ควรเอาพริกมาอยู่ในเกมนี้นะ
พริกออกไปแล้วก็ชิวแล้วนะครับผมมางานกันเริ่มจับต่อเลย
มา
เอาพิมพ์จับต่อพร้อมพร้อมพร้อม
หนึ่งสอง
สองสาม
บรอกโคลี
แตงกวา แตงกวา
บรอกโคลี
โอ้ยน่าจะเข้ากันน่าดูเลยนะ
บรอกโคลี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมะนาวนี่คือต้องใส่ทั้งลูกเลยปะปั่นไปทั้งลูกเลยอะ โอ้ย โคตรแย่เลยอะพร้อม เหนื่อยแล้วอะ
หนึ่งสองขอองุ่นได้ไหมองุ่นบลูเบอรี่
หนึ่ง องุ่น ขอองุ่นขอองุ่นละกัน นี่ครับนี่ครับองุ่นนะองุ่นนะแกไปเลยนะ
บลูเบอรี่
บลูเบอรี่
โอ๊ยทำไมวันนี้ดวงแบบสองอันสุดท้ายขอแอปเปิ้ลไปแอปเปิ้ล
มา และสุดท้ายนะฟิล์มจะเป็นแอปเปิลนะครับทุกคน
ปิด ของโฟกัสแอปเปิ้ล
ดูนะไข่แอปเปิลนะ
หนึ่ง สอง
แอปเปิล โอ้ กันเน้นผักหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยนี่คือใส่แอปเปิลทั้งลูกมันน่าจะใหญ่ไปนะผู้สมของโฟกัสถ้าเกิดใส่อย่างนี้ไปมันน่าจะยาวก็ต้องค่อยๆกดปะ
เออ
โอเคเดี๋ยวเรามาทำน้ำเพื่อสุขภาพกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปั่นเลยดีกว่าเริ่มจากของผมก่อนผมจะใส่เป็นสตรอเบอรี่นะครับทุกคนใส่ลงไปในเครื่องปั่นนี้นะ
ใช่ สตรอเบอรี่
คือเครื่องนี้มันดีตรงที่ว่ามันแบบมันนั้นกากได้นะแยกกับกากกับผลไม้ได้
อ๋อแยกกากได้คือแบบจะออกมาเป็นน้ำมันอย่างเดียวเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้วพร้อมนะหนึ่งสองไป
เฮ้ย
อุ้ย กลิ่นสตรอเบอรี่หอมมากเลยอะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
โอเค น้ำสตรอเบอรี่มีแค่นี้เหรอเฮ้ยหมดแล้วอ่ะมันแยกกากจริงด้วยต่อไปผมจะใส่เป็นนี่ครับผมเป็นแอปเปิลนะครับทุกคนครับอย่างแรก
แอปเปิลค่อยๆใส่ไหม
เราจะ มานี้กันอ่ะมานี้ก่อนผมจะใส่ให้หมดเลยนะทุกคน
ไป
เอาครับหนึ่งสองไป
เฮ้ย
มีการแยก layer ได้อย่างชัดเจนนะครับทุกคนครับต่อไปผมจะใส่เป็นมะนาวนะครับทุกคน
อ่ะไม่เอาองุ่นอะไรองุ่นเอามะนาวก็ได้
มะนาวเลยแล้วกันมะนาวนี่นะใส่หมดเลยเพราะว่ามันผมอยากกินแบบเปรี้ยวๆนะน้ำผลไม้ไปครับทุกคน
ไป
หายหมดแล้วทุกคน
เร็วมาก
<laughs> เนื้อมันแตกก่อนเอาผมก็ใส่แตงลงไปนะทุกคนคือว่ามันจะล้นไหมไม่น่าล้นเนาะ
แต่ผมก็ว่าน่าจะอร่อย
ใส่ประมาณนี้แล้วกันหนึ่งสองไป อุ้ย สมูทตี้มาก
โอ้ กิน
โอ้ยเปิดทิ้งไว้เปิดทิ้งไว้โอเคโอเคเอามา
เฮ้ยทุกคนดูสีมันแบบ
เฮ้ยสีมันเริ่มแบบโดนกลายพันธุ์แล้วนะสีของซอมบี้ไงเนี้ย
สีกลายพันธุ์เลย
อันนี้ใส่องุ่นหมดเลยนะทุกคน ไปครับทุกคนหนึ่งสองไป
ไม่อยากดูภาพไปกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้ว
พอดีเป๊ะ ต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นตาของโฟกัสนะคะทุกคน
เตะครับ
ดีดี หนึ่ง เราจะใส่เป็น
พริกก่อน
อะโวคาโดลงไป แค่
ปากกะลี
บรอกโคลี
ปากกะลี
มือขมุนมา
ปากกะลี
บรอกโคลี
ไม่กันนี่มันจะมีปั่นผักกับปั่นผลไม้นะ
ใช่เหรอ
เออใช่
แล้วก็กดปั่นได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ แต่คนดูอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ไป
โอ้โห กินอย่างแรงนะทุกคนบรอกโคลี่อ่ะ
แครอท กลิ่นขนาดนี้แล้วจะขนาดไหนอาจจะอร่อย นี่มาทุกคนเราไปแครอท
มีความขมมันไง ไปครับ
เป็นไงเป็นไง
โอ้ย เอาไป
อ่ะต่อไปเราจะมาใส่เป็นบลูเบอรี่กันนะคะ
นะไอ้บูรีน่าจะอร่อยนะน่าจะกลบกลิ่นทุกอย่างนะหรือเปล่า
อาจจะบ้าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะสีอะไรบลูเบอรี่
โอ้ไป สีม่วงๆน้ำตาลปะ เฮ้ยม่วง
เฮ้ย
เฮ้ยหอม
ไม่ได้กินเลย
ต่อไปเราจะมาใส่เป็นเฮ้ยใส่พริกก่อน อะโวคาโดจะได้กบพริกไง
การจะได้ดูว่าพริกอะ พริกมันแบบว่ามี น้ำเยอะขนาดไหน
มาดูกันนะคะทุกคนมา
แค่เม็ดเดียวนะ
เป็นเดียวเพราะว่าเผ็ด
ใครเราจะกินอะยังเผ็ดเลย หาไม่เจอโอ้โห มีกลิ่นพริกนิดนึง แค่นี้ก็เผ็ดแล้วอะกลิ่นอะ
ใส่ อะโวคาโดค่ะ
ตรงที่กดมันมีแบบ ไปเดี๋ยวไป โอ้ย น้ำข้นตอนนี้เราก็ปั่นน้ำผักผลไม้เสร็จแล้วใช่ไหมและนี่ก็คือหน้าตาของที่เราปั่นได้ทั้งคู่นะครับผมก็จะเป็นของโฟกัสนะอันนี้มีนิดเดียวเองอะแต่ของฟิล์มนี่เท่านี้เลยนะครับทุกคนครับผมโอ้โหซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีใครหน้าตาดูดีเลยเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่านี่ก็คือน้ำผักผลไม้ก็หน้าตาประมาณนี้ใช่ไหม แหละ
ใช่ค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมเลยดีกว่าพี่ชิมก่อน
ใช่แหละ ชิมพร้อมกันไหม
พี่ชิมก่อน
ผมเนี่ยผมจะชิมก่อนนะ1 2ไป
โอเค เป็นไง
นะไม่ถือว่าอร่อยนะอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ก็อร่อยนะแบบแปลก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 
มันใส่แล้วมันลืมแต่มันจะมีมะนาวที่มันช่วยดีหน่อยมันจะมีแบบแอปเปิลหน่อยๆทำนะกินก่อน มันมีเหมือน น้ำเปรี้ยวมะนาวกับองุ่นอะเหมือนแบบ
เออ
เหมือนเปรี้ยวมะนาวมันจะช่วยดันองุ่นให้แบบมีรสชาติหน่อยทุกคน โอ้ยอร่อยอ่ะ
กิน เลยนั่งดู
กินมานานนะ
โอเค
เอาผมพอแค่นี้ก่อนนะครับผมต่อไปก็เป็นตาของโฟกัสนะครับทุกคน
คือทุกคนอาจจะว่าสิ่งของโฟกัสเหมือนอะไรชาเย็นปะ กลิ่นก็จะแบบเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ มา
อร่อย ไม่เจอสตรอเบอรี่เลย มันดีตรงนี้ว่ามีมะนาว
เฮ้ย
เฮ้ย
อร่อยนะ
เฮ้ย จริงเหรอ เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะใครกินมาก่อนชนะ
ว้ายไม่เอา
ต่อไปนะ
แต่ ถ้ากินหมดนี้เราจะเอาดออกมาแล้วทุกคนเอาละค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ ชาเลนจ์น้ำปั่นผัก vs ผลไม้
ก็บอกเลยนะครับว่า ถ้าเกิดใครสนใจนะลองไปหาสูตรที่มันอร่อยๆนะทุกคนแล้วก็เอามาปั่นรวมกันกินกันเนี่ยเราจะได้ทั้งประโยชน์สุขภาพด้วยนะครับทุกคนครับต้องแนะนำนะอันนี้น้องๆมาชวนพ่อกับแม่มาทำได้นะ
โอ้ ใช่ค่ะทุกคน แต่แนะนำให้เข้ากันหน่อยนะคะทุกคนนะ
เราต้องไปหาสูตรนะว่าอะไรเข้ากันบ้าง
ใช่
อย่างของฟิล์มกำลังอร่อยก็ลองดูของฟิล์มได้ของโฟกัสก็
มันก็อร่อยนะคะก็เราจะทำกันได้
ลอง
เราเล่นค่ะทุกคน
กิน ไม่ลองของโฟกัสน่ากลัว
เอาละค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
ก็อย่าลืม
subscribe ให้เรานะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แล้วก็อยากให้เรามาทำอะไรคอมเมนต์มาบอกได้ใต้ล่างคลิปนี้
ขอที่ไว้ทุกคน
เพราะฉะนั้น ไป